สำหรับภายในของรุ่น eSport Tech นะคะ นี่เปิดมากับกับประตูของเขาเท่มากนะคะ มีฟอนต์ Almera ตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ เบาะภายในเป็นเบาะพรม สลับผ้านะคะ เป็นเบาะแบบว่าเดินตะเข็บด้ายแดงด้วย กระจกเป็นปรับพับไฟฟ้านะจ๊ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถ มาดูกันนะคะ นี่เลยห้องสัมภาระของเขาก็จะกว้างแบบนี้เลยนะคะ มารีวิวแบบเร็วๆกับพลอย พี เอส Auto กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์ พี เอส Auto บ้านสวนสำนักงานใหญ่ บนถนนเศรษฐกิจบ้านสวนชลบุรี ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้แวะมาได้นะคะ เรามีรถคุณภาพดีๆ มีบริการดีๆนะคะ จากพี่เซลด้วยนะคะ และที่สำคัญโปรโมชั่นเราก็ดีๆนะคะ ออกรถใช้เงินเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ จบทุกอย่างเลยนะคะ ส่วนใครที่เข้ามาแล้วดูคลิปนี้อยู่อยากได้รถสักคันบ้างต้องทำยังไงนะคะ จะบอกว่าง่ายๆเลยนะคะ ต่อให้คุณอยู่ไกลแค่ไหนนะคะ ภายในประเทศไทย เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้นะจ๊ะ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ทุกอย่างจบเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จองปุ๊บรับส่วนลดทันทีนะคะ สามหมื่น บาทไปเลยนะคะ แถมยังมีโปรโมชั่นขับฟรีผ่อนปีหน้ามกราหกหกด้วยนะคะ ยังไงนะคะ เดี๋ยวฝากกันไว้ด้วยนะคะสำหรับโปรโมชั่นดีๆนะคะกับ พี เอส Auto นะคะ เราเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่เช้าเลย แปดโมงถึง หกโมงเย็นใครเลิกงานก่อนรีบมาได้นะคะ ส่วนใครนะคะที่แบบอยากได้รถนะคะ หรืออยากจะแบบปรึกษาเคสต่างๆนะคะ ในการออกรถทำอาชีพนี้ต้องทำยังไง ผมติดแบ็คลิสต์มาทำยังไง ฉันติดแท็กซี่มาทำยังไงได้บ้าง เรามีให้ทุกทางออกนะคะ ยังไงก็เปิดใจนะคะ กด add ไลน์มาได้นะคะ เรามีแอดมินคอยตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะจ๊ะ วันนี้ขออนุญาตพาดูนะคะ รถ Eco Car เครื่อง พันสองร้อย อีกหนึ่งคันเป็นรถยอดนิยมเลยนะ ได้ไปก็คุ้มนะคะ คันนี้กว้างมากนะคะ เป็นรถนะคะ ผ่อนสบายๆ รายได้ หมื่นสองพัน ก็เป็นเจ้าของคนเดียวได้เลยนะจ๊ะ คันนี้จะบอกว่าเป็นรถนะคะที่เข้าใหม่ เป็น Nissan Almera eSport Tech นะคะ เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เป็นรถปีใหม่เลย ปี สองพันสิบเก้า นะจ๊ะ ใครตามหารถปีใหม่ๆ แต่ยังไม่อยากใช้เงินดาวน์ อยากเก็บเงินดาวน์เอาไว้นะคะ อันนี้ตอบโจทย์มากๆ คันนี้ออกรถใช้เงินเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และก็ได้ทุกคันเลยทีเดียวนะคะ อ่ะ ไปดูกันทีละจุดเลยนะคะ คันนี้เป็นรถสีดำนะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมแบบนี้สวยๆนะคะ eSport Tech เขาก็จะมีแบบว่าการออกแบบแบบเป็นทรงสปอร์ตนะคะ พร้อมสเกิร์ตรอบคันแบบนี้นะคะ ไฟหน้าแบบว่าก็เป็นดีไซน์โฉบเฉี่ยวแบบนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ด้านข้างค่ะก็จะเป็นล้อเดิมศูนย์นิสสันนะคะ พร้อมยาง Bridgestone นะคะ ไปใช้งานได้อีกยาวเลย กระจกเป็นปรับพับไฟฟ้านะจ๊ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถ มือจับของรุ่นนะคะ eSport Tech ก็จะเป็นสีแบบโครเมียมนะคะ เป็นโครเมียมเลย ไม่ใช่สีโครเมียมนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ ด้านหลังมีอะไรให้บ้างนะคะ คันนี้ด้านหลังนะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ให้ถึง สาม ตำแหน่งเลยทีเดียวนะจ๊ะ ป้ายทะเบียนสวยจังทุกคนชอบไหม โอเคนะคะ เดี๋ยวพาดูห้องสัมภาระของ Almera นะคะ จะบอกว่าให้มาจุใจมากๆนะคะ ให้มาจุใจมากๆเลย เดี๋ยวเราดูกันค่ะ มาดูกันนะคะ นี่เลยห้องสัมภาระของเขาก็จะกว้างแบบนี้เลยนะคะ ทุกอย่างคือสภาพเดิมๆ สภาพดีพร้อมใช้งานกันอีกยาวเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ไม่เคยออกรถและดูรถมือสองไม่เป็นต้องดูยังไงนะคะ เบื้องต้นดูง่ายๆเลยนะคะน็อตเดิมๆแบบนี้นะคะน็อตเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ ไม่ใช่รถสีดำแต่น็อตสีแดงอันนี้ไม่ใช่นะคะ ก็จากจากที่ดูตรงนี้นะคะ รถไม่เคยมีการถอดตัวน็อตออก แสดงว่ายังไม่เคยมีการถอดชิ้นส่วนออกไปซ่อม ทุกอย่างมาในสภาพเดิมแบบนี้เลยนะคะ เม็ดอาร์คเดิมๆนะคะ ยังอยู่แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดเราทำสีแน่นอนเม็ดอาร์คตรงนี้หายไปถูกต้องไหม อันนี้คือเดิมๆจากโรงงานเลย แต่เข็บเดิมๆด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในกันค่ะ สำหรับภายในของรุ่น eSport Tech นะคะ นี่เปิดมากับกับประตูของเขาเท่มากนะคะ มี front Almera ตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ เบาะภายในเป็นเบาะพรม สลับผ้านะคะ เป็นเบาะแบบว่าเดินตะเข็บด้ายแดงด้วย ด้านหลังนะคะ พื้นที่กว้างมากนะคะ จะบอกว่าใครมีครอบครัวใหญ่นะคะ ตัวใหญ่ขายาว นี่เลยนะคะ นั่งสบาย นั่งได้สบายมากนะคะ ให้ดู นี่นะคะ พลอยนั่งแล้วยังมีพื้นที่อีกเยอะเลยนะคะ มีที่พักแขนให้ด้วยนะแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตรงกลางคอนโซลค่ะ ก็จะรองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ทุกอย่างที่จะใช้ได้นะคะ ในความสะดวกของการใช้รถนะคะ มีช่องเสียบสาย ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ตรงนี้นะคะ ภายในก็สะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะคะ ทุกอย่างพร้อมใช้งานนะคะ คันนี้ก็พิเศษสุดๆเลยนะคะ ราคาจบสดที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ นิสสัน Almera นะคะ คันนี้เป็น eSport Tech นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ผ่อนเพียง หกพันหนึ่งร้อย บาท ตลอดสัญญาสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด ฝากกันไว้อีกหนึ่งคันนะคะ ใครอยากได้รีบจับจองเป็นเจ้าของเลยค่ะ